สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ พบกับผมแพ็คศาลาพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับมาให้รับชมเหรียญเยือนอินเดีย หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี เนื้อนวะโลหะนะครับ เหรียญเยือนอินเดียนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ การจัดสร้างมีเนื้อทองแดง เนื้อนวะโลหะ เนื้อเงิน เนื้อนาค และเนื้อทองคำนะครับ ที่ถืออยู่นี้คือเนื้อนวะโลหะนะครับ จำนวนการจัดสร้างเนื้อนวะโลหะประมาณ สองพัน องค์เท่านั้นนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้นะครับในตำนานการจัดสร้างนะครับ คือหลวงปู่เนี่ยได้ไปเยือนที่ประเทศอินเดียนะครับ และได้กลับมาก็เลยนะครับทรงให้จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังเป็นเจดีย์พุทธคยานะครับ เพื่อรำลึกถึงประเทศอินเดียนั่นเองนะครับ นี่ครับ วันนี้เรามาชี้ตำหนิเก๊แท้ของเหรียญรุ่นนี้กันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับง่ายๆครับ ดูไม่ยากครับ ดูแม่พิมพ์ให้เป็นหลักครับ แม่พิมพ์หน้าหลังตรงครับ เหมือนที่ผมเคยบอกทุกคลิปนะครับ หน้าใช่หลังใช่ครับ ค่อยตีกล้องนะครับ เก๊เนี่ยนะครับ น่าจะเพี้ยนนะนะครับ แต่เก๊ถอดพิมพ์ก็มีนะครับ น่าจะเหมือนมาก แต่นี้นะครับหน้าได้นะครับ เห็นไหม หน้าใช่หลังใช่นะครับ นะครับ รุ่นนี้เก๊ดีมากๆนะครับ ต้องระวังด้วยนะนะครับ เป็นไปได้นะครับ ให้เช่าหากับผู้ที่เชี่ยวชาญ ผู้ที่ชำนาญจริงๆนะครับ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูตำหนิเก๊แท้คร่าวๆแล้วกันนะครับ นี่ครับ ตำหนิแรกที่ผมดูนะครับ ดูธรรมชาติของเหรียญก่อนครับ เหรียญเนี่ยเขาจะมีการสาดกระจายของแม่พิมพ์นะครับ ของความตึงของเหรียญออกด้านข้างเห็นไหมครับ จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งสาดกระจายออกด้านข้าง นี่ครับ เห็นไหมครับพี่ๆ นี่ครับ นี่ครับ เส้นเสี้ยนแบบนี้นะ นะครับ เส้นเสี้ยนวิ่งสาดกระจาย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 ออกไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ของเก๊เนี่ยแทบไม่เห็นเลยนะครับ แทบไม่เห็นเลยนะ แต่อย่างนี้นะครับ เห็นชัดเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่นะครับ ส่วนเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีการต่อโค้ดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นโค้ดต่อเต่านะครับ นี่ครับ แต่เก๊ก็มีโค้ดเหมือนกันนะนะครับ แต่โค้ดมันจะดูตื้นๆครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ โค้ดจะเป็นเหมือนต่อเต่า นี่ครับ อ่า นะครับ นะครับ ส่วนจุดต่อไปนะครับ เรามาดูนะครับ โฟกัสไปที่หน้าหลวงปู่นะครับ ตาลึกๆนะครับ นี่ครับ ตาลึกๆ คมๆนะครับ สังคติจีวรนะครับ มีมิติ เป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ ลึกๆ ไม่เบลอ ไม่ตื้นนะครับ ไม่บวม นี่ครับ ตัวหนังสือหลวงปู่โต๊ะชัดเจนนะครับ นี่ครับโบด้านข้างจะมีเส้นแตกนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกขึ้นมานะครับ เส้นหนึ่ง อ่าเดี๋ยวพี่ดูกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมมีเส้นแตกวิ่งขึ้นมาครับนี่ครับ เส้นนี้ต้องคมชัดมากๆนะครับอ่านี่ครับด้านข้างตรงนี้ก็มีเส้นแตกครับ ตรงนี้นะครับ แตกไปถึงหัวเข่าตรงนี้นะครับ ขีดตรงนี้อ่ามาดูกันครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เส้นแตกตรงนี้ต้องคมชัดนะครับ นี่ครับอ่ะอันนี้เรามาด้านหน้าก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ หูเจาะก็เป็นธรรมชาตินะครับ ด้านหลังครับเห็นไหมครับ อ่า หูเจาะปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ มีการแต่งตะไบเล็กน้อยนะครับ ปิ้นเป็นธรรมชาติไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ไม่มีการซ้อนของการถอดพิมพ์นะครับ นี่ครับ ด้านหลังเหมือนเดิมครับ ดูกระแสโลหะครับ ที่วิ่งสาดออกด้านข้างครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม อย่างนี้นะครับ ใช้ดูแท้ได้เลยนะ สังเกตดูนะครับ กระแสโลหะเนี่ยเขาจะสาดไปยันข้างเหรียญเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ กระแสโลหะด้านข้าง นี่ครับ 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 ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ จะมีบล็อกธรรมดาแล้วก็บล็อกตารางนะครับ ในเนื้อนวโลหะนะครับ ส่วนนะครับตำหนิด้านหลังนะครับ ไม่ให้โฟไม่อยากให้โฟกัสตรงไหนมากนะครับ เพราะว่าบางทีเก๊มันมีนะครับ แต่บางทีถ้าเราดูความคมไม่เป็นก็ยากนะครับ นี่ครับ ตัวหนังสือเขาจะคมชัดนะครับ เป็นแท่งนะครับ แต่บางท่านก็อาจจะดูไม่ออกว่าตัวหนังสือคมชัดคือยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาชี้ตำหนิจุดตายจุดจ่ายตังค์แล้วกันนะครับ นี่ครับ เรามาดูที่ตัดข้างเหรียญครับ นี่ครับ พลิกมาตรงนี้นะครับ หน้าเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับ ตัดข้างเหรียญจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประมาณนี้ อ่ะ เราเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ จุดตรงประมาณโบตรงนี้นะครับ ประมาณ อ่า เฉียงเฉียงตรงหัวเข่าหลวงปู่ลงมาตรงนี้นะครับ ประมาณโบตรงเนี้ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันครับ นี่ครับ เห็นไหม เอียงนะครับ เอียงปุ๊บ นี่นะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะ ตรงโบนี้นะครับ เอียงปุ๊บ นี่ครับ เราจะเจอตรงนี้ครับ เป็นฟันเฟืองนะครับ อาจจะดูลำบาก อ่ะ นี่นี่นี่เห็นไหมครับ เป็นฟันเฟืองตรงนี้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณหก ตรงนี้นะครับ จะคล้ายๆข้างเหรียญห้านะครับ แต่เก๊พยายามทำให้ให้เหมือนนะครับ พยายามทำให้เหมือน แต่พี่ๆต้องดูธรรมชาติของ ของเหรียญให้ดีนะครับ ธรรมชาติต้องเป็นแบบนี้ครับทำมามันเกิดมาจากการปั๊มนะครับ แต่ถ้าเก๊มันพยายามตะไบหรือว่าพยายามทำออกมาให้เหมือนนะครับ แบบนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงแท่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งของบล็อกธรรมดานะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงตรงนี้พอดีเลย ตรง อ่าดอกจันตรงนี้พอดีเลยนะครับ เห็นไหม นี่ตรงนี้นะครับ เอียงมา เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยจะเป็น แท่งตรงนี้ขึ้นมาครับ เนี่ยตรงนี้พอดีเลย มีทุกองค์นะครับ ถ้าเป็นบล็อกธรรมดานะ นี่ครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ เอียงขึ้นมานี่ครับ จะเป็นแท่งตรงนี้เลยครับ นูนๆขึ้นมาเห็นได้ชัดเลยครับ จะอยู่บริเวณใกล้ๆตรงนี้ครับ ใกล้ๆตรงจุดที่เราดู นะครับ ที่เหลือก็ดูตัดข้างๆครับ ตัดเขาจะเป็นการวิวัฒนาการแบบตัดขาดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะเป็นการตัดแบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ จะไม่คมนะครับ จะไม่คมเหมือนสมัยนี้นะครับ จะเป็นการตัดไม่คมเหมือนสมัยนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆจุดดูก็ประมาณนี้จำตัดให้ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ ยินดีรับเช่านะครับ ตั้งแต่หลักหมื่นกลางๆเลยนะครับ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่นนะครับ แล้วแต่ความสวยของเหรียญนะครับ เหรียญนี้สวยมากๆนะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากติดตามทุกช่องทางนะครับ ช่อง YouTube แพ็คสาระพระเครื่อง FC Facebook ไลฟ์สดแพ็คสาระพระเครื่อง FC ช่อง TikTok แพ็คสาระพระเครื่อง FC นะครับ สุดท้ายเดี๋ยวผมอินเสิร์ตรูปให้ชมกันนะครับ โอเคครับ